สวัสดีค่ะ มาพบกับ Ning และในช่อง Ning England นะคะ วันนี้นะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบหก องศาอากาศดีมากเลยนะคะ ใครๆเขาก็ออกมาเที่ยวนะคะ เราก็ถือโอกาสออกมาเดินเล่นบ้างนะคะ ข้างหลังหนิงตรงนี้นะคะ ก็คือน้องแกะนะคะ แกะเขาตัดขนแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะดูว่าเหมือนตัวเล็กนะคะ นี่ค่ะ แกะที่เขาตัดขนแล้วเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กำลังกินหญ้าอยู่เลยนะคะ
Sheep. They're lovely, aren't they? <laughs> Got those ones there. Scratchy, scratchy, scratch. Does that feel good? That must feel wonderful. <laughs> Scratchy.
วันนี้มันอากาศร้อนเกินไปนะคะ ก็เลยไปไม่ถึงเดอะทอ <laughs> ร้อนมาก เลยมาเป็นเด็กเลี้ยงแกะ
Hello, little one.
เดี๋ยวนี้นิ่งจะพาเดินไปดูบรรยากาศรอบๆตรงข้างทางนะคะ เป็นที่ที่หนิงชอบมาเดินออกกำลังกายประจำนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ไกลมากนะคะ แล้วก็บรรยากาศร่มรื่นนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ อากาศก็คือร้อนมากนะคะ ตอนแรกว่าจะขึ้นไปถึงเดอะทอวันนี้ก็คงไม่ไหวเพราะว่ามันร้อนแล้วก็คนเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวหนิงพาเดินออกกำลังกายแล้วก็ชมวิวตรงข้างๆนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะมารับจ้างเป็นเด็กเลี้ยงแกะ <laughs> ก็คือมาดูน้องแกะด้วยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เขาตัดขนแล้วก็จะเห็นนะคะ เหมือนในรูปวิดีโอนะคะ ที่เราเห็นว่าก็จะขนสั้นเพราะหน้าร้อนนะคะ เขาก็จะตัดขนให้น้องแกะนะคะ นี่ค่ะ กำลังกินหญ้าอยู่นะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศรอบๆเลยนะคะ ไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ เป็นด้านข้างของเดอะทอนะคะ ก็จะร่มรื่นมีต้นไม้นะคะ แล้วก็จะมีฟาร์มอยู่ด้านข้างนะคะ เดินเล่นไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เป็นทางขึ้นของเดอะทอยอีกทางหนึ่งนะคะ แต่ว่าเหมือนนักท่องเที่ยวเยอะมาก เพราะวันนี้อากาศดีนะคะ ก็คือรถจอดจนสุดสายเลยนะคะ สุดทางเลย โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วนะคะ เราเดินมาจนจะถึงบ้านแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้หนิงด้วยนะคะ โชคดีแล้วก็มีความสุขในวันหยุดนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>